ถอกยืดๆหน่อยนะครับกลัวถอยไม่พอ <laughs> ดำๆนู่นนะ ครับ ต้นนี้สูงประมาณยี่สิบเมตร หรืออาจจะฟ้าครับ อืม ตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขึ้นไปโคนต้นอีกทีนึง อ่าครับ อ่าจะเป็นต้นทองล่างนะครับ ครับ ผึ้งเรา ถอกยืดๆหน่อยนะครับกลัวถอยไม่พอ <laughs> อ่าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับบนต้น ขึ้นมาแล้วสูง นี่ครับ สภาพก็จะอย่างที่เห็นนี่นะครับ เนี่ยครับ น้ำเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าก็จะไปแล้วครับ มันก็จะไปแล้ว เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่าก็จะตั้งได้แค่นี้แหละ ครับเพื่อนๆก็จะได้ดูแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยแย่เลยครับ เจอรังไหนก็จะไปจะไปจะไปหมด อ่าได้ฉายไปกินครับ ไม่รู้มีน้ำหยอดหลังหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง ยังมองไม่เห็นครับ อืม นี่นะครับได้ชายตัวอ่อนไป ไปกิน นี่นะครับ ก็ยังไม่มีที่วางนะครับ ขอวางบนเถาวัลย์นี่ก่อน ครับหวังว่าคงจะไม่ร่วงนะ แก งับเงือกเลย แกงับเงือกเลย โอ้จะได้น้ำหยอดหลังครับ มีน้ำหยอดหลังครับเพื่อน เรามาลุ้นกัน จะได้น้ำหยอดหลังขนาดไหน มาลุ้นน้ำหยอดหลังกันนะครับ อ่าชัดเปล่า เห็นเปล่าเอ่ย กิ่งมันบังนะครับได้แค่นี้จริงๆ อืม อืม อึด เออ เออ ไม่ถนัดเลย เนี่ยครับได้น้ำหยอดหลัง สองก้อน อืม สามก้อนครับ อืม อ่าสี่ก้อนครับ ห้าก้อนครับ ไปแล้วนะครับน้ำหยอดหลังห้าก้อน ครับ นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ นี่นะครับ น้ำหยอดหลัง ทีนี้ก็ตาน้ำหวานครับ โดนไปหลายช็อตครับ ไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนนะครับ อืม อืม ปีหน้ามาเกาะไม้เนอะ อืม ตรงนี้ก็ได้พอประมาณนะครับ อ่าขอเก็บตัวอ่อนก่อน ตัวอ่อนได้สองชิ้นครับ นี่นะครับได้สองชิ้น หนึ่งชิ้นครับ นี่ครับ นี่ สองชิ้นครับ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำยอดหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะมีหัวน้ำอีกหน่อยหนึ่ง อาจจะเละหน่อยนะครับงวดนี้ เอออย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ ครับเพื่อนๆอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ เออ นะครับ ที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม เป็นไงครับ อ่า โดนนะครับเนี่ยกำลังโดนอยู่นะเนี่ย อ่า เอ๊ะ อ่า อ่าต้องขอลาเพื่อนๆก่อนนะครับอ่าตอนนี้กำลังโดนอยู่นะครับอื้อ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 เต็มหัวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย แย่เลยครับ ต้นนี้สูงจริง อ่าดูทิวเขาก่อนครับนี่อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเมตรอ่าประมาณนะครับ สูงประมาณยี่สิบห้าเมตร อยู่บนยอดเลยนะครับ เออ ข้างล่างก็เป็นภูเขาครับ เออ แย่เลยครับ ขอตัวลงนะครับ เป็นน้ำหวานยอดหลังนะครับถุงนี้ อ่าได้สักโหลฟ้าๆได้อ่าได้อันนี้ก็เป็นหัวน้ำหวานครับ ก็ได้สักประมาณโหลนึงได้เหมือนกันตัวอ่อนได้มาน้อยนึงครับ อ่า ต้นนี้นะครับ ต้นสูงนู่นข้างหลังนู่น นู่นนะครับผึ้งเกาะอยู่ เริ่มเข้าหลังแล้วครับ นู่นนะครับต้นหลังนู่นนะ <laughs> ไม่ใช่ต้นนี้นะต้นหลังนู่นนะครับ หนามทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆเถาวัลย์อีกโอ้ย สุดยอดครับ เพื่อนๆครับกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มาดูผลงานกันครับ ว่าวันนี้โดนเท่าไหร่ ดูนะครับดูที่แขน นี่นะครับ ดูที่แขนนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มบวมแล้วครับ โดนเยอะนะครับ วันนี้ ดูตามนิ้วนี่นิ้วก้อยโดนครับ นิ้วกลางโดนครับนิ้วชี้โดนครับ นิ้วโป้งก็โดนครับ <laughs> โอ้มาดูข้างอีกข้างหนึ่ง หน้าไม่โดนนะครับปิดหน้ากากวันนี้ <laughs> รู้ตัวครับใส่เสื้อมาสองชั้น แต่ก็ยังโดนครับ อืม โดนนะครับอ่าที่ตะตุ่มนี่ ข้อมือเห็นไหมครับ ปูดอยู่นี่ เออ นิ้วโป้งโดนครับนิ้วโป้ง โดนบนหัวนิ้วนี่ แล้วก็เนี่ยโดนทุกนิ้วครับ โดนทุกนิ้ว <laughs> เออ ผลงานเราโดนทุกนิ้วนะครับ ทุกนิ้วเลย โดนทุกนิ้ว นะครับกำลัง เริ่มบวมครับ แล้วก็ เข้าไปในกางเกงตัวหนึ่ง แต่โชคดีนะครับ อืมไปไม่ถึงห้ำ <laughs> อ่าเอาละครับตีผึ้งล่างฝนมันจะเป็นแบบนี้แหละ นี่นะครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับชัดๆเลยนะ เริ่มแล้วครับตรงนี้มันเนื้ออ่อนครับมันก็เลยบวม อืม นะครับ นี่สองตุ่ม <laughs> ครบก็ติดติดดับดับครับ มันเออ เราจุดตั้งแต่เอ่อขึ้นไปอยู่ห่างต้นไอ้ห่างหลังประมาณสัก สามเมตร เราก็เริ่มจุดแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ไว้ใจครับผึ้งหน้าฝน อ่าเพื่อนๆที่ไปตีผึ้งหน้าฝนก็ระวังนะครับโดยเฉพาะน้องๆใหม่ อ่าตอนนี้ก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนลงเม็ดแล้ว <laughs> ถึงบ้านก่อนครับโชคดีไม่เปียก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สนุกสนุกครับ พานโทนไม่เครียด ยิ้มได้ทุกวัน สู้ๆครับ